นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อันนี้เป็นมหาปราสาท ครับเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร อยู่บนภูเขา นะครับ ที่เราเดิน ขึ้นมาไกลมาก แล้วก็สร้างด้วยหินน่าจะเป็น หลายล้านก้อนนะครับ เป็นฐานที่มาลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่เราได้เห็นและก็แปลกตามากๆ กระบวนการก่อสร้างเป็นกระบวนการก่อสร้างที่ เป็นวิศวกรที่ อลังการมากๆครับ ยิ่งใหญ่สวยงาม นะครับ นี่ครับก็เป็นยอดของมหาปราสาท ตอนนี้เราเดินอยู่ชิดกำแพงเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ตรงกำแพงของมหาปราสาทของเมืองโอซาก้าที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เป็น วิศวกรรมการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มโหฬารสวยงาม เกินกว่าที่จะบรรยายได้นะครับ มีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีประชาชน มาเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ก็มานั่งพักผ่อนเป็น เป็นสถานที่พักผ่อนที่สวยงามที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ มีทั้งความสงบเงียบนะครับ แล้วก็มีระบบต่างๆ มี กระบวนการจัดการที่ดีมากๆ ทำให้เราได้เห็นถึง กรอบของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มีระเบียบ มีวินัยแล้วก็มีความสวยงามอยู่ในตัว รูปแบบของญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ไม่มีใครเหมือนนะครับ อันนี้ทำให้เราได้เห็น ถึงกรอบของการท่องเที่ยวของเขาครับ